ไหว้พระ <laughs> หลวงพี่
ครับหลวงพี่
เอ้ยเปิดเอ้ยก็เปิดไมค์ด้วยเว้ย
เขาพูดว่าอะไร
เดี๋ยวกูเปิดก่อน
ไอ้มึงสิรินน้ำกูบ่เดียวลูกอีห่าน เออโทษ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 
อ๋อแค่บ่นเขาเพราะนั้นบ่นนะเฉย
รู้อะไรบ้างว่าการที่เราเป็น ยูทูบเบอร์เพื่อตัดเสียงให้พวกบ้านนี่ไปแล้วไปลงให้คนอื่นนี่มันจะเป็นยังไงนะเจ้าแรกเรามากี่คนรายงานตัวหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวมีตัวเล็กๆอยู่ด้วย
พี่ขีดนกไปแล้ว
ไม่น่ากดเลยกู เอ้า ไอ้นี่นี่ กดตีนนะกดตีนกู
มึงกวนตีนกูเหรอ
ใช่ไหม
ดูก็ขำอยู่อะ
นั่นไงกูกดโทรศัพท์มาเลยถึงมันจะเปิดอันนี้ได้
แต่กระดาษคัมภีร์มังกร
และนี่คือคัมภีร์มังกร
อันนี้กูเข้าแล้วเหรอ
นี่คืออะไรคุณสามารถเป็นตัวละครหรือว่าอะไร
โอ้ กดไงวะกูลืม
เดี๋ยวมันก็มีปุ่มมา <laughs> เปิดมาก็ลืมแล้วปุ่ม แกยังใช้เป็นของตัวโผอยู่เลย
โอ้โหกูเป็นรูปไอ้นี่ไอ้เหี้ยแม่งกูจะไม่เห็นได้เลยว่ากูติดไว้ตอนไหนเนี่ย
เป็นของใหม่
รูปโทโคกูติดตอนไหนวะ
ของใช้เป็นรูป เหลี่ยมขี้กัน กัญชาเลยเล่นมาก่อน ใช่เกมรุ่นปิกาชาเลยนะไหนมีท่าใหม่แล้วบ้าง
ลูกมึงจะเอาเลย กูไม่แข่งกับมึง
นี่
หรอกกูรู้ว่ามึงชนะกูแน่นอนนะ
นี่ท่า ใช่ไหมอันนี้ท่าของตัว
RIP เนี่ย <laughs> ยังไงกูก็แพ้แน่ๆ
จำได้ว่าเคยซื้อไอ้นี่ไว้นะไอ้ที่มันเป็นแบบพิเศษอ่ะมันหายไปหมดเลยนี่หว่า
ไม่ได้เล่นนานอ๋อ แต่ช่างเถอะ
ของมันหายไปหมดเลยนี่หว่า
เล่นกับ พระแม่ของพวกมึง
นี่อะไร
โอ้ยเหี้ยมาเป็นตู้เลยเสร็จ
ทีวี มันเทสได้ไหม
เทไง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อเสกตัวเองออกมา <laughs> ไอ้นั่นรหัสเก่ากู
ฮะ เฮ้ยมาเออใช่ใช่กูจำได้กูจำได้
ไม่ใช่รหัสเก่าละรหัสที่สร้างไปแล้วเติมครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ใช่ มันยากจังเลย
อันนี้ normal เลยนะ
เปล่ากูงงกับปุ่ม
จำได้สมัยนั้นเล่นกันแบบคนบ้าเล่นกันอะ
คนบ้าเล่นแล้วมึงเล่นเก่งด้วยไอ้เนี่ย
ใช่สมัยนั้นจะเล่นเก่งได้ไงยังงงอยู่เลยตอนนี้แม่งไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนละ
กูว่าแม่งเกะแม่งกูยังแปลกใจเลยว่าพวกมึงเล่นกันไม่ได้ยังไง
ไม่สมัยนั้นแกก็เหมือนกันนะแกก็เล่นเก่งเหมือนกัน
ไม่ใช่ของกูเล่นไม่เก่งแบบอันเนี้ยไอที่เป็นอันนั้นเว้ยไอที่มันไปกดแบบเรียงกันอะ ที่มัน
อือฮึ
เส้นมันจะพุ่งมา
แต่ของฉันนะชอบแบบรัวๆไอ้แต่ว่า
แบบนี้กูไม่ถนัดไอ้เหี้ย
แบบเนี้ยวิธีแก้จากการแฮกเกอร์เลยมันยังไงเลือกไอ้เพนบ๊อบไปไอ้ที่มันแบบที่มันมากที่มันลากมายาวๆอะถ้ามันชนะไปว่ามันแฮกเลย
อ๋อ
ดูง่ายๆเลยสำหรับพวกที่เล่นแฮกเลย ไว้นั้น
เฮ้ยน้องน้องเขาอยากแข่งเองไป
เอ้ยมา จะแข่งกับเพื่อน มาจะแข่งกับเพื่อนมาก่อน
เฮ้ยเปิดไมค์ด้วยว่ะ
<laughs> ได้ได้ก่อนก็รู้ไม่เป็นไรได้
จัดเลยจัดเลย
ลูกเอาเอง เอา <laughs>
เอาเป็นหลุมดำเลย
โอ้ยตาลาย <laughs> สักหน่อยก็คงไม่เป็นไร ไอ้ยังกูเกือบกดของตัวเองละ แต่มีคนกดว่า
อะไรอะ
มีคนไปกดโดน
โดนนะ
ไม่อยากรู้อะไรไหม มันมีคนไปกดไอ้โดนลูกศรในที่ห้ามกดของทิกกี้อะ ไอ้นั่นไอ้ที่มันเป็นรูปลูกศรที่มันเป็นรูปเหมือนมีวงแหวนอะเห็นใช่ไหม
ตลกว่ะ
ของทิกกี้มันจะมีอันนึงโผล่ออกมาห้ามกดอันนั้นอย่างเดียว
มีคนครับมีคนแอบกดอะ
<laughs> ตาย <laughs> ตายฟรี
แพ้เลย
บอสชนะ
เอา
เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนร่างทิกกี้ไปอีกร่างนึงป่ะ
โอเค
ได้สักกีด
<laughs> อย่าเพ้อกดนะ
เอามา
มาล่างนี้เลยมา <laughs> ล่างนี้เลยก็แล้วกัน
กูต้องช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ลั่นจะได้
เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้
ใครกดอ่ะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อันตรายอันตราย <laughs> อันตราย
อย่าเอาเพลงนี้ดีกว่ากดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
อ๋อลาโซเอ้ยเอาดิ
ใช่
เอ้ยมีของสลิปเปอร์ป่ะ
โอเคน่าจะเปลี่ยนเสร็จละมา
ไอ้หลอดเอก
ดูกัน ลองคนสู้กันเหมือนเดิม
มา
อืม
หา
เพื่อนรักที่รู้จักกันมา5 ปีต้องมาสู้กันซะแล้ว
หาโปเกมอนดิ
ไม่ใช่ไหม
<laughs> หาโปเกมอนดิอันนี้เจอละ
ไอ้โปเกมอนนะ
อันตรายอันตราย
ไป แล้วก็
เฮ้ย มีคนดูไลฟ์ดุดไลฟ์ด้วยเหรอวะ มีโทรศัพท์สองเครื่อง
ใช่มีสองเครื่อง
ก็ว่าแหละทำไมได้ยินเสียง
โปเกมอนบ้านไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้มาไปรัดจังหวัดที่เตรียมมา จบละเย้
เย่
โอ้ว้าว
ชนะ
ชนะ
แต้มที่เราส่ง
มิยูโกะชนะ
มันมีหลายอันนะ
อีกครั้ง
นี่เลย ไม่ใช่ก็ไม่หลอดเอกอยู่แล้วมา
ครั้งนะ
เฮ้ยมาแข่งแทนสิ
ไม่อยากแข่งอะเล่นในโทรศัพท์ เล่นไม่ได้เล่นคอมเล่นเป็นแต่เล่นในโทรศัพท์
งาน แกในคอมกับฉัน
เออเอางั้นเอางั้น
เล่นในโทรศัพท์มันยากเหมือนเราเนี่ยเล่นลำบากเลย
มันต้องอันไหนอะโซนิก
เออ เล่นในโทรศัพท์มันยาก
หาโซนิกหลอดเอกไม่เจอ
นะวะเนี่ย
มึงกดเป๊ะได้ขนาดนั้นเลย
ไอ้มันเป๊ะได้ไงวะ
เฮ้ยมึงกดเป๊ะได้ไงได้คะแนนโอ้โห
พลาดกัน 24อย่างนั้น ไปได้ไง
เฮ้ยมึงทำได้ไงวะ
มันเป็นไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่กูจะกดเป๊ะขนาดนั้น
มึงกดเป๊ะเกิน
สงสัย ชอบเพลงประเภทนี้แล้วมั้ง
คะแนนอย่างไวอ่ะ
แม่งไม่มีคำว่าแบนเลยปะ เฮ้ยมันไม่มีคำว่าแบนเลย
โอ้ ไม่มีเลยอ่ะ ได้ไงวะกลับมาได้ไงอย่างไวไอ้เหี้ยความสามารถมันกลับมาแล้ว เฮ้ยมันกดได้ไงวะเมื่อกี้กูกดได้ไงวะ มึงดู เมื่อกี้ดูดิคะแนนกูตามมาได้ไงอ่ะมึงคิดดูดิ
ห่างกัน 20,000 ห่างกัน20,000นะ
อย่างที่
จำได้ตอนนั้นยังกดเล่นกันได้แต่ตอนนี้ไม่เหมือนก่อนนะกดไม่ค่อยได้แล้ว
แต่กูกดไม่เป็นหรอกตอนนี้กูก็ยังกดไม่ได้
ที่แกงไม่เริ่ม
มึงก็กดเป๊ะเกิน
กดง่ายขนาดนี้
มึงเอาอีกแล้วนะไอ้สัส กด perfect อีกแล้วนะไอ้สัตว์ มึงให้มึงเล่นคนเดียวเลยไปสัตว์จะเก่งขนาดนี้
ทำไมแหลก เฮ้ยบางครั้งก็มีผิดพลาดกันได้
ทุย
ยังมีแล้วหนึ่งอันเนี่ย
ผิดพลาดที่อะไรเดี๋ยวโห ฝีมือกลับมาทีไม่เอาโคตรเก่งเลยสัตว์
<laughs> สายตาเริ่มปรับตัว
โอ้ยเหี้ย โอ้โหกูเห็นแล้วกูท้อกูกดผิดเลยสัตว์
<laughs> สายตาเริ่มปรับตัว
สัตว์เอ้ย
โมโหลากา
มึงได้เขียวมึงได้ ชมพูชมพู เขียวเขียวตลอดเลยสัตว์ นั่นดิ ไอ้เหี้ยอยากออกไลฟ์สัตว์อะ <laughs> มันอยู่หน้ากล้องเลย
อย่าทำตัวอย่างนี้นะไม่ดี เอ๊ะทำไมเหมือนมันใช้เพลงเดิมอะ
เออว่ะ เอ้ยแต่การกดมันไม่เหมือนนะ
ใช่โคราช มานะ
มึงชนะติดต่อมึงไฟมึงลุกแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ฉันติดต่อกันสามครั้ง ฉันอาจจะแพ้ก็ได้นะตาเนี้ย
ไม่เชื่อ ยกเว้นมึงจะกดพลาด แล้วมึงจงใจด้วย
<laughs> คิดแล้วคิดว่าจะผ่านกันง่ายๆอย่างนั้นหรือ
ถ้ามึงจงใจมึงโดนแน่ ไอ้เหี้ยเหมือน เรียกว่าอะไรนะไอ้สำนวนนั้นน่ะ
อะไรนะ
ไอ้รูปหลังอ่ะ ตืบเสร็จ
<laughs> ตบหัวรูปหลัง <laughs> หัวรูปหลัง
แล้วค่อยรูปหลังไอ้สัตว์ ตืบหัวแล้วรูปหลังไอ้
โคตรออกกำลังกายนิ้วมือเลยตอนนี้
อ๋อกูจำมันอดีตได้ละมึงเคยอ่อนให้กูแล้วกูก็ชนะแล้วเหมือนมึงตบหัวแล้วลูบหลังจริงๆมึงกูจำได้ละ
<laughs> แล้ว
กูจำได้ละ
แล้วก็เอาจริงใช่ไหมแล้วก็เอาจริงใช่ไหม
แล้วอยู่ดีๆแล้วแม่งมาเอาจริงแล้วกูก็แพ้ไอ้สัส เหลี่ยมแล้วมึงตอนนั้นกูจำได้แล้วไอ้เหี้ย
แบบอะไรแบบเหมือนอาการแบบเหมือนกันนะแบบเอ๊ะเกมนี้เล่นไงวะสักพักก็โอ๊ยโอ๊ยอยู่
มึงปล่อย ไปก่อนสักพักนึงโอ้อยู่ดีๆแม่งแซงกูเฉยเลยแบบ
อยู่ไฟก็มา <laughs> อยู่ไฟก็มา
ก็ตีจริงๆ นั่นแหละทำให้กูรู้ว่าไอ้คนเหลี่ยมอ่ะแม่งมีอยู่ในโลกจริงๆ ทำให้กูไม่เชื่อใจใครเลย ตามป่าเอาออกไปแล้วเปล่า
เออ อันนี้เจอแล้ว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  อันนี้มันเพลงมัน normal นะระดับ normal
กูบอกเลย normal หรือ easy กูยังทำไม่กูไม่มีวันได้คะแนนเต็มแน่นอน <laughs> มึงรู้ไหมตั้งแต่กูเล่นในเกมเพลงกดมากูไม่เคยได้
เพลงของ Lost นะ อันนี้เพลงของ Lost นะ
100% เลยแต่ ทุกเกมอะ ยกเว้นมันจะยกเว้นหมวดสอนอะ
บอกทีนี่คือ normal ใช่ไหม
กูไม่รู้ อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ฉันต้องไม่มิดทำมิดแพ้แน่นอน
ไอ้เหี้ย
<laughs> เพลงนี้เหมือนบังคับแพ้ไงไม่รู้
เหรอ กูพลาดแล้วเรียบร้อย เฮ้ยอยู่ดีๆไม่มาจากไหนอ่ะ โอ้ยรัวเกิน เมื่อกี้ยังกด perfect ได้อยู่เลย
ชนะโอเค
ไอ้เหี้ยขาดอีก 6,000 นะสัตว์เอ้ย
ไม่มาตอนท้าย
อีกนิดเดียว
ไม่มาโหดตอนท้าย
สัตว์เอ้ย
ไม่มาโหดตอนท้าย
นี่
ปวดมือเลย
กูปวดมือเหมือนกันเลย
มือเลย ต่อไปอะไรอ่ะ Master Cs Lost Silver อะไรทุกอย่าง ระดับ Master เลยอ่ะ โม โอ้ย สวัสดีจ้า ไปทำอะไรแป๊บเดียว
คริสต์มาสคริสต์มาส อันนี้คริสต์มาสล่วงหน้าเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้ Lost Soul แบบเวอร์ชันหิมะ เพลงมันนะ
แต่มันเป็นถุงเท้าซานตาคลอสได้
เพลงนี้ของจริงนิดนึง <laughs> พอมันเป็น hard แล้ว hard จริงๆแล้ว เฮ้ยเอาละเริ่มซิกแล้วเพื่อนเรา
กูใช้สมาธิ พลาดซะหน่อยเถอะไอ้สัส เชื่องแม่ง ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมมันกดง่ายกว่านู้น
เออ เรียบร้อย
กดง่ายกว่าไอ้ normal อีกอะ
มันก็พอนะ ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเริ่มแปลกๆเริ่มยากแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไง มันต้องกดตัวให้มันตรงกับไอ้ข้างบนไอ้เหี้ยแม่งยากจริงๆแล้วมันเป็นตัวละครไอ้เหี้ยแม่งใครมันจะไปกดโดนไว้สัตว์มันยากนะเว้ย นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยเหี้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูอีกนิดเดียวโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
มือ มันมือเท่
อีกนิดเดียวไอ้สัตว์ทำไมมันไม่พลาดบ้างวะ
โอ้ยพลาดอยู่ไม่ใช่พลาด
ไม่เอ้ยกูพลาดเยอะกว่าไม่ถ้าเกิดว่ากูกด
โอ้ย ไปละ
perfect ได้เมื่อกี้นะรอบสุดท้ายกูเปิด perfect ได้มากประมาณสัก20 ครั้งอะน่าจะชนะแล้ว
โอ้ยปวดมือเลย
ไม่เอ้ย
สุดจัดนะบอกเลย นะแล้วเพลงสุดท้ายของรอบนี้แล้วเราจะลงกัน
ฮะ
แต่อยู่มันมีเพลงมิกกี้เมาส์ด้วยนะแต่ยีดเลย
มิกกี้เมาส์
ใช่มีมิกกี้เมาส์ด้วย
เป็นเพลงมิกกี้เมาส์เวอร์ชันแบบอันนี้ดิ
เวอร์ชันเถื่อนอะเวอร์ชัน horror ผมสู้กับ
ถ้ากูจำไม่ผิดกูเคยเล่นกับมึงมากกว่านะตอนนั้นเพลงนั้นนะ
ทำไมมันไม่เริ่มล่ะ กดออกก่อนแล้วนะ ออกมามัน bug มัน bug
จุ๊บ
โอเคกลับมาใหม่ โอเคน่าจะได้ละ ปวดมือเลย
แล้วกูเริ่มปวดแล้ว
โอ้ย มา
แต่ก็คือมึงต้องรัวเป็นอูดๆเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม ทำไมตัวฉันบักอะ
ฮะ
ทำไมอีโมฉันบักวะ
จริงอ่ะ
เห็นท่าปะเนี่ย
ไม่เนี่ยก็เหมือนเดิม
ฉันเห็นตัวเองบักอะ เดี๋ยวดีก่อนดีก่อนดีก่อน
ไอ้เชี่ยไม่เอ้ย
ดีก่อนดีก่อนตัวบักตัวบัก
เอ้ย
อีบักเฉยกำลังจะได้ที่เลย
ว่าน่าวิชาแยกร่างเหรอ
<laughs> ไอ้นั่นมันของไอ้พวกลูกน้องไอ้นั่นนี่นะ เอาไปเอาไปมา
แก๊งสามชาติ
อืม
นี่มันเรียกว่าแก๊งสามชาติตัวจริง
แล้วมันจะเป็นไอ้แก๊งไอ้เจ้าจะมันจะเป็นลูกน้องของไอ้มัมเดอะมัมอ่ะ
อือฮึ
ก็แม่ของไอ้ตัวเฟนนั่นแหละ
กูแทบจะไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เหี้ยไก่เรื่องเนี้ย
จำได้อยู่ไม่ได้เล่นนาน เอ๊ะเอ้ยมาใช่ละเดี๋ยวบักจริงบักจริงอันนี้บักจริงอันนี้บักจริงต้องเปลี่ยนท่าละแสดงต้องเปลี่ยนท่าไอ้ท่านี้มันไม่ให้
งั้นเหรอ
เฮ้ยใส่ซะหน่อยเดี๋ยวเชียว เดี๋ยวนะ ตัวฉันบักไปเลยนี่หว่า เดี๋ยวมีที เอาเข้ามา <laughs> แล้วเต้นแล้วร้องเพลงจนบักเล
ตัวละครบักตัวละครบัก
ยใช่ตอนบักก็เต้นเล่นกันจนเต้นร้องเพลงกันจนบักเลย ร้องกันหนักเกินนะร้องกันหนัก
ตัวละครของ หมาม้าของพวกมึงมันบัก
โอเคโอเค
รอไปรอไป
ลืมมาเล่นดีไหม
มาแล้วมาแล้ว
เอาละ ไหนวะ
โอเค
เออเดี๋ยวก่อนจะดูอะไรต้องเช็ค
ขอโทษนะต้องเบาเสียงหน่อยกลัวลิขสิทธิ์เพลง
เช็คไงเออเนี่ยหายละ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 
เบาเสียงเกมก่อน
แต่แมนกระโดดนะ
<laughs> พอดีไม่ค่อยได้ยิน
แมนแมนมากัน
อะไรต้องเบา เดี๋ยวไปหน่อย
แมนออกมากัน ดีดีเออนั่นแหละมา เออเดี๋ยวหาแป๊บนึงเพลงอยู่ไหนวะ
มันจะเล่นเก่งเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเรียกว่า <laughs> อะไรต้องล้มเจ้าให้ได้อะครับ ฉันก็แข็งแกร่งขึ้นอยู่ไหนว่ามันจะเป็นรูปโกเฟนตาหมุนหมุน
กูยอมแพ้เลย
อยากกาแฟตาหมุนเจอแล้วอืมอืม อืมมา เดี๋ยวเราเล่นสลิปเปอร์กันดีกว่า ผมสู้กับแซน เทียดีกว่าถ้าได้ ไป <laughs> ให้ผมเล่น ไหวมิดไปสองรอบ
กู10 รอบละ เอ้ย5อยู่นี่หว่า เรียบร้อย7แล้ว
The violence. Back to you.
กูรู้แล้วกูจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรไอ้เหี้ย
อะไรอะ
ไอ้อะไรวะ มึงเอากูมาฆ่า
<laughs> จำไม่ได้เหรอมันก็เคยกลัวกูไปฆ่าไม่ใช่เหรอ อะในจีมอสอะ จำได้นะ ไอตอนแรกอะไอตอนแรกคิดจะไล่จีมอสแหละแบบเพียแต่หรือมันไม่หรือไม่ตื่นนะอ้วกก็เลยไม่รู้จะเชื่อหรือยังไง
วันนี้อ่ะ
เออดิตอนแรกก็คิดจะไล่จีมอสแหละอยู่สมองมันแล่นขึ้น
เอ้า เฮ้ยรู้ไหมกูนอนกี่โมงไอ้เหี้ยแม่งไม่บอกไม่นัดเลย
ก็จะไม่รู้
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで。